สวัสดีครับ Signal นะครับ จากร้าน Signal Sport ก็วันนี้มาแนะนำกันเรื่อง Night Shot เหมือนเดิมครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของเราวันนี้จะเป็น เจ้า S3-9 ของเรานะครับ ก็ที่ระยะประมาณไม่ประมาณครับ ผมวัดไว้ 10 เมตรสำหรับตัวนี้ในการใช้งานนะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับอุปกรณ์ชุดนี้ก็แค่ไฟฉายอันนึงขึ้นมา ที่เราสามารถจะหาซื้อมาติดตั้งได้ โดยใช้รางขากว้างนะครับ 22 มิล เกาะเข้ากับรางใต้ตัวหน้าไม้แบบนี้นะครับ ซึ่ง หาได้ทั่วไปง่ายมากถ้าไม่มี หรือว่าหาไม่ได้ก็ติดต่อมาที่ร้านเราได้นะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่น S3 S3-9 ก็จะเป็นรางกว้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น M28 หรือ Black Panther ก็จะเป็นรางแคบนะครับ ซึ่งทั้งหมดต้องจัดให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ มาทดสอบตอนกลางคืนกันลองยิง Night Shot กันดู ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็มีลูกดอก สำหรับเจ้าขนาด 9 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ คือ ลูกดอก 9 มม 21.5 หรือ 22 อะไรประมาณนี้แหละครับ ทำความเร็วได้พอสมควรทีเดียว แนะนำใช้งานเหมือนเคย อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ เราจะเปิดไฟต่อเมื่อต้องการจะยิง เพื่อสะกดเป้าหมายให้หยุดอยู่กับที่ นะครับ แล้วทำการยิง ตัวนี้เราต้องใช้การเล็งนะครับ เพราะเราจะไม่มีเลเซอร์นำศูนย์ เราใช้ไฟฉายแล้วก็ใช้ศูนย์เปิดเหมือนเดิม ซึ่งก็สามารถใช้งานได้แล้วครับในยามค่ำคืน ลูกดอกตัวนี้ครับเปลี่ยนหัวได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้อุปกรณ์ของเราก็ดูหัวที่มันใช้งานได้แล้วกันยังไงก็เรื่องลูกดอกเรื่องหัวเรื่องอะไร เดี๋ยวติดต่อทางฝ่ายขายเรามาอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมจะมาลองช็อตนี้กันดู ลองกันเลยครับ ครับผลงานที่ปรากฏให้เห็นก็เป็นตามนี้นะครับ คือเป็นการยิงเร่งนะครับ พอศูนย์ตรงเป้าเราก็เหนี่ยวเลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีการใช้งานอุปกรณ์ของเราอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกันเอาไว้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆทีมงานของเรานะครับ ดึกป่านนี้ยังทำงานกันอยู่เลย ยังไงต้องขอบคุณมากเลยครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอด ผมนายซิกนาวและร้าน signalsport ของผม ยินดีรับใช้บริการทุกท่านนะครับ มีอะไรให้รับใช้ติดต่อมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม